ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เอาล่ะสวัสดีสวีดัตหำน้อยหำใหญ่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยบักตู่เองใช่แล้ววันนี้เนี่ยบักตู่จะมา present งานพูดเล่นนะครับผมจะมาบอกการอัปเดตในครั้งนี้แล้วมันมีของหลุดมาด้วยแล้ววันนี้นะผมจะให้คนดูมาเห็นกับตาครับว่าของหลุดชิ้นนั้นนะมันคืออะไรแต่ว่าผมพูดตรงนะคุณผู้ชมครับผมไม่อยากจะหลอกคนดูเลยเอาง่ายละกันคนรู้จักกูโปนะครับแล้วมันมีโปแล้วมีสคริปต์ด้วยมันคือเป็นดาบของแอดมินเว้ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นรหัสกูจะโดนแบนด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมพูดตรงอย่าไปหาทำกันนะครับอันนี้เนี่ยผมอยากให้เด็กๆแค่มาดูเฉยอย่าไปทำมันมีโอกาสโดนแบนสูงอะเอาง่ายๆถ้ามึงถ้ามึงโดนแบนมากูไม่รับผิดชอบนะแต่ก็อย่าไปหาทำเลยนะครับผมจะไม่บอกอะไรทุกอย่างนะครับผมจะให้คุณผู้ชมดูด้วยตาเปล่าเฉยๆดูคลิปแค่ผมก็พอแล้วนะครับอย่าไปทำเถอะนะครับมันไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นแต่มันก็เฟี้ยวนะแต่ว่ามันใช้ skill ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมา spoil อัปเดตด้วยนะครับผมก็จะเป็นภาพหลุดจากแอดมิน ไอ พี Inda นะครับผมก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ พี Inda กันว่าเขาเนี่ย spoil อะไรกันมาบ้างและอย่าไปดราม่ากันนะขอร้องนะครับเด็กๆครับเพราะว่าผมทำคลิปนี้เพื่อที่จะให้คนดูมาเห็นว่ามันมีดาบเชี่ยนี้ด้วยเหรอเงี้ยแต่ว่ามันมันมันน่าจะมีจริงมั้งเห็นมีคนคนหนึ่งบอกว่ามันเป็นดาบแอดมินด้วยนะครับน่าเป็นของแอดมินนี่แหละแต่ว่ามีคนทำสคริปต์ดึงมาประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับเอาล่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยนะครับใครไม่ชอบใครไม่แคร์อะไรก็ขอโทษตรงนี้ด้วยผมทำคลิปนี้มาเพื่อนะครับ spoil การอัปเดตแล้วก็เผยของลับนั่นเองนะครับผมของของลับแปลกมากครับผมคุณผู้ชมครับก็อย่าไปดราม่ากันเลยดูก็พอนะครับเด็กๆนะโอเคไหมสัญญากูก่อนถ้ามึงไม่สัญญากูไม่ทำนะเออโอเคปะลุยเลยดีกว่าคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่ครับผม อาร์ พี Inda เนาะเป็นตัวจริงด้วยนะครับเสียงจริงนะครับผมไม่ได้ติงนังนะจ๊ะโอเคอันนี้เขาก็ spoil มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอืมก็นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นดาบนะครับดาบดาบหนึ่งด้วยกันเนี่ยโอ้โห skill มันจะไกลเหลือเกินปะโถเว้ยไกลเกินไปหรือเปล่าโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรของใหม่นะน่าจะเป็นของใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมวู้เขียนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ Dark Blade เออว่ะถือว่าง่ายขึ้นแต่กูบอกเลยนะง่ายกว่านั้นคือ King Legacy คือจะเป็นรูปให้เลยนะครับถ้า King Legacy ทำเนี่ยผมว่าดีอยู่นะแต่ว่า King Legacy เขาน่าจะไม่ค่อยมีอัปเดตเออไม่ใช่ดีเขาเรียกว่าไอเทมเยอะเท่ากับ Blox Fruits นะครับเพราะเขาทำแยกไงอ่าแต่ว่าไอ้ Blox Fruits เนี่ยมันทำรวมกันหมดเลยถ้าเกิดให้ดีสุดคือทำรูปเพราะว่าเด็กๆอ่ะอาจจะดูรูปง่ายกว่านะครับเหมือนเหมือนผมมาโง่ไงจำอะไรไม่ได้นะครับชื่อแม่งชื่ออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นของอันไหนชิ้นไหนด้วยบางทีอ่ะเอออันนี้ใครคิดเห็นตามผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับประมาณนี้ปะอืมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูของลับของหวงนั่นเองนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมสัญญาผมก่อนอย่าไปทำนะอย่าไปทำเด็ดขาดนะครับน้องๆอันนี้พี่เตือนไว้แล้วนะครับถือว่าใครไม่พี่แค่เพื่อนพี่เม่งโปอ่ะคือว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> คือเม่งเม่งโปเยอะมากนะครับแนะนำอย่าไปทำกันน้องๆคือเล่นให้มันสนุกก็พอแล้วฟาร์มเก็บเวล พี พี กับเพื่อนๆสนุกก็พอแล้วนะครับอย่าไปหาทำกันแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาให้คุณผู้ชมดูดาบของแอดมินตาต่อตาฟันต่อฟันทุกคนเคยเห็นแค่ในคลิปใช่ไหมแต่วันนี้กูเข้าเซิร์ฟไปเล่นกับมันเลยปะลุย เอาล่ะคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยผมจะกลับโลกแรกนะครับเพราะว่าบักห่ำนั้นมันอยู่ในโลกแรกนะครับผมเป็นเด็กเกรียนมากมันส่งคลิปวิดีโอมาให้ผมเว้ยแล้วมันว่าพี่ถ้าพี่อยากเห็นพี่เข้าเซิร์ฟมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะเข้าเซิร์ฟมาแล้วกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากจะดูเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเซิร์ฟให้ด้วยเออแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะมันมีเด็กเกรียนคนหนึ่งทักมาแล้วให้ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปเว้ยป่ะเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าว่าแม่งมีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันตอแหลกูอันนี้ผมไม่รู้นะสดๆร้อนๆกับคุณผู้ชมเลยนะเออนั่นแหละป่ะลุย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมไอคนรู้จักผมเนี่ยมันคือน้องคนหนึ่งละกันมันแบบเอาง่ายมันเป็นเด็กกบอ่ะคือมันเป็น เอฟ ซี ผมอ่ะมันชอบทักเฟซกูมาบ่อยๆอ่ะแล้ววันนี้มันมีของลับของหวงไงกูก็เลยแบบเฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่าวะมันหรือมันหลอกกูมันแบบส่งรูปมานะครับมันไม่ถ่ายคลิปมานะหรือมันเอารูปใครก็ไม่รู้อ่ะมาอยู่ตรงเกาะแรกนะครับคุณผู้ชมครับเห็นว่ามันแบบสมัครใหม่ด้วยน่าจะน่าจะโดนแบนนะคุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะไม่เอาง่ายคือมึงอย่าไปใช้กันเถอะขอร้องดูแค่ตาเปล่าพอนะครับดูแค่ตาเปล่าพออย่าไปหาทำกันนะจ๊ะเด็กๆโอเคปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นแบบไหนนะครับไอ้นี่มันแฮกนะเอาโหกูเห็นลอยๆเลยไอ้เหี้ยมันลอยให้กูรู้เลยไงโอ้โห แฮกเกอร์แฮกเกอร์แฮกเกอร์วู้โอ้ดูดิไหนว่ากูไม่เห็นดาบแม่งเลย กูเห็นมันลอยอย่างเดียวแต่ผมไม่เห็นมันใช้ดาบเลยคุณผู้ชม ฮะผมไม่เห็นดาบเลยเนี่ยหรือว่ามันเห็นคนเดียววะหรือว่าโปรมันจะเห็นคนเดียวคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะดูดิดูดิมันบ้าไปแล้วคุณโอ้โห กูกะจะให้คนดูกูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรวะน่ะตอนแรกผมกะจะให้คนดูมาเห็นกับตานะครับเฮ้ยคนอื่นไม่มีการมองเห็นนะครับเอาง่ายเดี๋ยวผมจะโชว์รูปให้ดูแล้วกันนะเออมันมันไม่มีนะคุณผู้ชมดูไม่ได้เว้ยเฮ้ยถือว่าดีนะเด็กๆจะไม่ได้ทำตามด้วยแต่ว่ายังไงอะยังไงยังไงนะครับคุณผู้ชมครับกูว่าพวกโปรแม่งทำแน่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนแจกของด้วยคุณผู้ชมแจกไอ้โปรเนี่ยสคริปต์เนี่ยผมจะไม่บอกละกันมีแจกนะครับมีแจกแล้วคนแม่งไปเมนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ละกันนะครับรูปนี้เลยปิ๊งขึ้นมานี่นะครับมันจะเป็นดาบโยรูสีรุ้งนะครับสามสีนะครับมันจะเป็นโยรูรุ้งสามสีเนี่ยนะครับผมคือเป็นของแอดมินนะครับคือสามเล่มอ่ะคุณผู้ชม Dark Blade สามเล่มอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นสีรุ้งเฟี้ยวๆหน่อยนะครับประมาณนั้นโอเคครับผมใครอยากจะรออัปเดตตั้งหน้าตั้งตารอรอได้เลยครับน่าจะมาพร้อมกับคริสต์มาสนี้โอเคคุณผู้ชมครับก็จะมีภาพเนาะประกอบแค่นั้นแหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมจะส่งให้แล้วกันคุณผู้ชมมันถ่ายมาให้ผมดูนะครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรารอดูกันว่ามันเป็นแบบไหนที่ผมเอาให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละอ่ะโอเคก็ดาบประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะทำแนะนำอย่าไปทำนะเพราะพี่เป็นห่วงน้องๆทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้เพราะว่ามันก็น่าสนใจแหละผมขนาดกูยังสนใจเลยมันกูไม่เข้ามาหรอกแต่ว่ามันไม่เห็นนะครับผู้ชมรู้สึกว่าคนธรรมดาไม่เห็นนะครับนี่เนี่ยเห็นปะอย่าไปหาทำเลยครับถ้าเกิดแม่งโดนแบนมาใครรับผิดชอบล่ะไม่มีใครรับผิดชอบเรานะครับเด็กๆครับก็ถ้าโปรอ่ะอย่าไปโปรคนดูเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าอยากเล่นสนุกอย่าไปโปรกันนะครับเด็กๆก็เล่นให้ดีนั่นเองนะครับรักคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยประมาณนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงลงวันศุกร์นะครับเดี๋ยวก็รอด้วยบักตู่จะลงแน่นอนกับบักโออ่ะเอางี้ดีกว่าคลิปนี้ใครอยากเห็นบักโอก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากเห็นบักโอก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอามันมาละกันเนาะเอาล่ะวันนี้เนี่ยบักตู่ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยอีกอย่างเลยขอเถอะกราบคนดูเลยละกันนะครับผมคลิปเนี่ยผมทำมาเพื่อให้คนดูเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยเชื่อมันมันมีเว้ยอย่างเงี้ยแค่นี้พอนะน้องน้องอย่าไปทำนะเว้ย <laughs> มันอาจจะเท่ก็ได้นะแต่แบบส่วนตัวผมมากูไม่กล้าทำครับน้องๆกลัวโดนแบนครับผมจะทำให้คนดูเนี่ยดูผมว่าไม่กล้าทำหรอกเพราะกูไม่เอาแค่กูเกลียดโปรนะครับแล้วกูไม่มีโปรในเครื่องด้วยนะครับผมผมไม่อยากทำหรอกนะครับแต่ก็อยากให้คนดูเห็นก็เอาแค่ภาพไปแล้วกันบะขำนั้นมันถ่ายให้ไหมผมก็เดี๋ยวผมถ่ายให้คนดูแล้วก็แคปลงให้คนดูแล้วกันเนาะอาจจะดูสดๆไม่ได้เพราะว่าเอามันหายไปแล้วหรือเปล่าอ๋อมันหายไปไหนวะเนี่ยไม่รู้นะโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมันหลอกกูสรุปแม่งมันไม่เห็นหรอกนะครับแต่ว่ามันน่าจะเห็นในตัวมันมั้งนะครับมันบอกว่าโปรด้วยนะอันนี้คือผมโปรประมาณนี้แม่งยอมรับด้วยโอเคผมไปแล้วจริงๆแล้วบ๊ายบายครับผมคนดูครับรักคนดูนะจุ๊บๆ